ดอกเข็มแสนสวยของเราทักทายทุกคนค่ะ เข็มสีเหลืองกับสีแดงนะด้านหลังบ้านมีสีส้มด้วยนะคะทุกคน โอ้เลยงามมากเลย ดอกเยอะมาก สีแดงก็สวัสดีวันจันทร์เหมือนกันนะคะ สวัสดี นกไม่มาร้องเพลงให้เราฟังเลย กำลังเริ่มมากัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมกันเรามาดูดอกไม้กันนะคะในยามเช้านี้ ดอกเข็มสีเหลืองดกมากเลยค่ะทุกคนในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะสวัสดีค่ะ เราช่วยกัน มีคุณก็มีเรา น้ำพึ่งเรือ ป่าพึ่งเยอะมากเลย ดอกเล็กๆกำลังเกิดขึ้นเยอะเลย ดอกสวยสดงดในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะสวัสดีค่ะเรามาดูดอกไม้กันนะคะในยามเช้านี้ ดอกเข็มสีเหลืองดกมากเลยค่ะทุกคน เรามาดูดอกไม้กันนะคะในยามเช้านี้ ดอกเข็มสีเหลืองดกมากเลยค่ะทุกคน ตำลึง ดอกเข็มข้างล่างนี้สวยนะคะทุกคน หลังบ้านเรามีสีส้มด้วยเมื่อวานเราถ่าย นี่ค่ะ โอ้เลยงามมากเลย ดอกเยอะมาก โอ้เลยงามมากเลย ดอกเยอะมาก โอ้เลยงามมากเลย ดอกเยอะมาก วันจันทร์ค่ะ เข้า คอนเทนต์วันจันทร์สีเหลืองเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน อากาศสดชื่นแจ่มใสเช้านี้ที่ซับมะขาม เรามาดูดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ขอให้ผ่าน 60,000 นาทีกันทุกคนนะคะขอไปเรามาดูดอกไม้กันนะคะในยามเช้านี้ ดอกเข็มสีเหลืองดกมากเลยค่ะทุกคน ดูท้องฟ้าสิคะทุกคน ท้องฟ้า มีแต่เมฆฝนค่ะ ยามเช้านี้นะคะ ในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาดูดอกไม้กันนะคะ ในยามเช้านี้ ดอกเข็มสีเหลืองดกมากเลยค่ะทุกคน วันจันทร์ค่ะ ในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกใหญ่ไหมคะ อยู่หลบอยู่ตรงนี้ใหญ่นะคะ สวยค่ะ ดอกเข็มสีเหลือง ปีนี้ กอใหญ่มากนะคะทุกคน เพราะว่า เขาได้รับน้ำฝนทุกวันเลยนะคะงามสีเหลือง ในยามเช้านี้ สดใสมากค่ะ สดชื่นแจ่มใสในยามเช้านะคะ ดูสีแดงมั่งค่ะ เราช่วยกัน มีคุณก็มีเรา น้ำพึ่งเรือ ป่าพึ่ง ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังนะคะ ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังนะคะ ในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะ สวัสดีค่ะงามสีเหลือง ในยามเช้านี้ สดใสมากค่ะ สดชื่นแจ่มใสในยามเช้านะคะ ดูสีแดงมั่งค่ะ ดอกตำลึงก็มีดอกให้เราดูตลอดเลยค่ะ ตำลึง ตำลึง ดอกเข็มข้างล่างนี้สวยนะคะทุกคน ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังนะคะ หลังบ้านเรามีสีส้มด้วยเมื่อวานเราถ่าย นี่ค่ะ วันจันทร์ค่ะ ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังนะคะ เราช่วยกัน มีคุณก็มีเรา น้ำพึ่งเรือ ป่าพึ่ง หลังบ้านเรามีสีส้มด้วยเมื่อวานเราถ่าย นี่ค่ะ ดอกเข็มสีเหลือง ปีนี้กอใหญ่มากนะคะทุกคน เพราะว่าเขาได้รับน้ำฝนทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ดอกใหญ่ไหมคะ อยู่หลบอยู่ตรงนี้ใหญ่นะคะ สวยค่ะ เข้าคอนเทนต์วันจันทร์สีเหลืองเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ น้ำเราพึ่งกัน ในน้ำมีในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะ สวัสดีค่ะ ตำลึงดอกเข็มข้างล่างนี้สวยนะคะทุกคน สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน อากาศสดชื่นแจ่มใสเช้านี้ที่ซับมะขาม เรามาดูดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ เยอะมากเลย ดอกเล็กๆกำลังเกิดขึ้นเยอะเลย ดอกสวยสดงดงามสีเหลืองในยามเช้านี้ สดใสมากค่ะ สดชื่นแจ่มใสในยามเช้านะคะ ดูสีแดงมั่งค่ะ เยอะมากเลย ดอกเล็กๆกำลังเกิดขึ้นเยอะเลย ดอกสวยสดงด คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ขอให้ผ่าน 60,000 นาทีกันทุกคนนะคะ ขอไป ดอกเข็มแสนสวยของเราทักทายทุกคนค่ะ เข็มสีเหลืองกับสีแดงนะ ด้านหลังบ้านมีสีส้มด้วยนะคะทุกคน เข้าคอนเทนต์วันจันทร์สีเหลืองเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ วันจันทร์ค่ะตำลึงดอกเข็มข้างล่างนี้สวยนะคะทุกคน ในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะ สวัสดีค่ะ หลังบ้านเรามีสีส้มด้วยเมื่อวานเราถ่าย นี่ค่ะ มีปลาในนามีข้าว เรามีเรา เพื่อนช่วยเพื่อน กัลยาณมิตรช่วยกัลยาณมิตรนะคะ ให้ถึงฝัน ฝันไม่ต้องไกล ฝันให้ไกลไปให้ถึงก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสมหวังกับความฝันของทุกคนนะคะ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ขอให้ผ่าน 60,000 นาทีกันทุกคนนะคะ ขอไป คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ขอให้ผ่าน 60,000 นาทีกันทุกคนนะคะ ขอไปเยอะมากเลย ดอกเล็กๆกำลังเกิดขึ้นเยอะเลย ดอกสวยสดงด เราช่วยกัน มีคุณก็มีเรา น้ำพึ่งเรือ ป่าพึ่ง สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน อากาศสดชื่นแจ่มใสเช้านี้ที่ซับมะขาม เรามาดูดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ ในวันจันทร์นี้ เลข9สวยนะคะ สวัสดีค่ะ เขาเลยงามมากเลย ดอกเยอะมาก ตำลึงดอกเข็มข้างล่างนี้สวยนะคะทุกคน